เปลี่ยนตัวยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปตรงสุ่มกล่องเออเนี่ยเปลี่ยนตัวแล้วพี่ พี่ พี่ พี่
มันรอกว่าฮะ โอเค โห เดี๋ยวพี่ไม่เคยเดี๋ยวเหรียญนี่แหละดอกเหรียญมั้ง
แมว หืม
เฮ้ยหน้าอะไรเนี่ย
หน้าบอกตรงบริษัทปะเนี่ยถุย
หยอด หยอดเอาทำไมหยอดไม่ได้แล้ววะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เงี้ยว
หมดแล้วปะไปทำ mission ต่อปะ
โอ้โห ว้าวเอาไม่ไป
พี่กดค้างไว้เดี๋ยวพี่ก็ตายเองอะ
เอลมีเออ
อ่ะรับให้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวข้างบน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 มีข้างบนมี พี่ลองเหยียบหัว แล้วพี่เอาสปริงขึ้นไป อ่ะเนี่ยอืม
เอออืม
บุย คาโดเคน
อุ้ยอุ้ย
อ๋ออ๋อ
ก็ โอ้ อืมอืมอืม
อ๋อหุย
อืม โอ้ย เออ
เอ้ยอืม
ตี จะเอาจะไปจะเอาจะไป
ใจเย็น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  คาโดเคนอืม อืม
โอเค ประตูวินห้า
อ่า
เออเออ โอ้ย
อ๋อ แล้วผมจะขึ้นยังไง
สปายมันละฟกัน เอา เอาไม่สามัคคีกันแล้วอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรตอนนี้สามัคคีกันไว้ก่อน thank you เฮ้ย
โทษโทษโทษ เป็นลิงไง
เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งไปหนึ่งสองสามไป
ลุยเอาโอ้ติดติด
อ้า
อย่ารีบดิ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ข้างบนน่าจะมีเพชรเดี๋ยวพี่ไปก่อน
สอง
ไปก่อนแล้วพี่รีบไปทำไม ข้างบนมันต้องมีเพชรถ้าไม่มีมีเพชร
อ่า อ่ากินงานใจ
อ่ามีไฟมีไฟไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปผมต้องรู้ให้ได้ว่าตรงนั้นมันมีอะไร ไม่งั้นผมไม่หายคล่องอ่ะ
อ๋อเออมันมีเพจนี่ไม่ใช่เหรอ ลืมลืมลืม
อือแน่นอนผมไม่หายคล่อง โอ้ยโอ้โห
สบาย โทษ
อ่ะ เสียงจะกัดตด
เมาตด โอเค โอ้ โอ
โอ้ยเสียง
อะไรวะทำไมต้องเวลาด้วยฮะ เมียว เมียวเมียวเมียว
ตึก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 
อืม
ตึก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 
จะเอาโบ
แล้วเมื่อกี้โดนหัวผมไปทีนึงแล้วด้วยอืมเอาเอาอ่ะ
นี่ครับเขาเรียกว่าผิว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 ต้องอย่างนี้ตัวจอ
โอ้ยลื่นอ่ะ
นี่ จงบินไป
ฉันจะบินบินไป
แล้วเรื่องกลับมา
พี่
อะไร
มานี่
เอ้าไปไม่ได้อ่ะ อ๋อเดี๋ยว
สปริง
บินไปจะ ได้ปะ
ตายซ้ำอีก
แป้งนี้ <laughs> โอเค อุ้ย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 สตัน ไม่ไง
โอ้ย
ไม่รู้จักเขาแล้วเรื่องกำลังนี่ขอให้บอกเอ้ยพายเรือ บินไปเลย
แล้ว
ไป
แล้วจะ speed ยังไงผมผมผมชอบ speed มากกว่า
นี่
อืม
เฮ้ยจุ๊บ
เฮ้ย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 สปริงสปริงขึ้นไปสปริงขึ้นไปก่อน
ทำไมอ่ะ
มันมีเพชรกับขนอยู่ อืมนั่นดิ่งอุ้ยโอ้ย เอา เฮ้ยร้อนร้อนร้อนกดกดเลยเลย
เอา เออร์เลอร์ อะไรเนี่ยงง
เอา กดยังยัง
แมวไม่ขยับ
จะสามนาทีแล้ว
ไม่เป็นไรฮะเราไม่เล่นเราไม่ได้เล่นแบบ เรียกว่าอะไรนะเล่นเอาเวลา เราอาเราเอา
เปล่าคลิปผมสิบสามนาทีอะ
เราเครียดเนี่ยเครียด อ่าเอ้ยจะ เฮ้ยเฮ้ยเออ เกิดใหม่อะยังรอ
เดี๋ยวแล้วผมจะลงไปไงเดี๋ยว
ไม่มัน มันต้องทางนี้สิ เนี่ย
อ๋อ
ใช่ปะ <laughs> ใช่
พี่ส่งผมพี่ส่งผมไปได้ไหม หรือว่าพี่จะไป
พี่จะไปเองเอ้ย ไปทางไหน ไปทางไหนนี่นี่นี่อ่ะตามมา เออเนี่ยแหละไป
เอาพี่กด ดับเบิลยู ดิเอา
เออเดี๋ยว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 นะขอคิดแป๊บ มัน อ๋อ เอ้ยเอ้า พี่ขอโทษ
ผมไม่ไปผมไม่ไปรอให้มันหมดเวลา
<laughs>
ถ้าหมดเวลาก็คือเริ่ม
อันนี้หมดเวลา ขอโทษขอโทษ
อ้าว
<laughs>
no chest
กดผิดกดผิด
ขนกู
แต่ก็อด แต่ก็อด
ขนสุดสวยกู
เอ้า
นี่ไง อ๋อรวยรวยแล้ว นี่ไง
เออเออเออเลิกแค่นี้เองอะพี่โอ้พ้นเงาเลย
เฮ้ยเฮ้ยกลับมากลับมา
<laughs>
มา
น้องทำเองนะเนี่ยทำตัวเองนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว่าแล้ว ชีวิตชีวิตรันทดเหลือเกิน <laughs> ถ้ากระโดดแม่งจีมาก
พี่เตรียมตัวกระโดดนะขึ้นบันได
ว่าว่าน้องต้องแกล้งพี่แน่ <laughs>
ก็มีแต่พี่แกล้งเองอะ
พูดงูอะไป
เฮ้ย เฮ้ยคือเมื่อกี้พี่พุ่งยังไงอะไอ้
ไม่รู้ดิ
ทำไมอีกรอบได้ไหม
ทำไม่เป็นเมื่อกี้กดกดเฟลไปยิงมัน โอเคเคลียร์แล้วล่ะ
เออ
อึ๊บ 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 ชึบ ชึบมาแล้ว ชึบ
เฮ้ยเพลงของ
ชึบ
BattleBlock Theater จะจดลิขสิทธิ์ไหมอะถ้าจดลิขสิทธิ์ผมผมจะลบคลิป คลิปนี้ออกอะ
ตัดก็หลีเสียงเอาก็ได้มั้ง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
อย่าลง มันต้องมีเพชรดิเมื่อกี้ผมเห็นเพชรอยู่
<laughs> ไม่ให้
เอาละ งั้นก็ขอจบคลิปจากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับใครชอบกด subscribe หรือว่าไปกดไลค์ที่ Facebook ผมได้เลยนะครับ
แย่
ขอบคุณครับแล้วอย่าลืมกด subscribe คุณมันเดย์ด้วยนะครับเย้
แย่ไปก่อนไปไปฮะ
เย้ ก่อนไปผมจะทำแบบนี้ครับ พี่มันเดย์ มาอยู่พี่มันเดย์มาอยู่ด้วยกันกับผมครับ
เฮ้ย
พี่มันเดย์มาอยู่ด้วยกันกับผมครับ
ฮะ
เอา
เอาไปไหนอะ
ตัดคลิปครับบ๊ายบายพี่อย่าเข้านะพี่
ว้า
พี่อย่าเข้าพี่พี่พี่อย่าเข้า มันน่าจะเข้าตาม
ถ้าเกิดพี่ไม่เข้าใจอะไรวะ
หรือเปล่า
เอ้า
ขอจบคลิปนะครับบ๊ายบาย